สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Gogo Ninja วันนี้จะมาสอนหาชิกิงามิหรือว่าสัตว์เทพนะครับว่าหาได้จากไหนนะครับ หาได้จากการอัญเชิญนะครับ แล้วก็สุ่มหานะครับก่อนที่เราจะสุ่มหานะครับ ให้เรามาดู rate refresh ก่อนนะครับ นี่ครับโอกาส refresh ตรงนี้ครับผม ตัวสีแดงนะครับจะออก 0.2% นะครับ สีส้มออก 3.8% นะครับ ส่วนมากผมแนะนำให้เน้นหาตัวสีแดงนะครับถ้าตัวสีแดงไม่ออกให้เลือกตัวสีส้มก่อนนะครับเราสามารถเลือกชิกิงามิสีแดงได้นะครับ แต่โอกาส refresh rate สีแดง 0.2% นะครับเราต้องการตัวไหนก็ลองเลือกได้เลยนะครับ ผมเลือกให้มันออกได้เลยนะครับส่วนตัวผมแล้วผมเลือกซูซาโนโอะนะครับ อันนี้มันเพิ่ม combo นะผม แล้วก็ damage combo นะตรงกับสายที่ผมเล่นนะครับ ถ้าใครเล่นสายไหนก็ลองอ่านรายละเอียดของชิกิงามิดูนะครับพอเราหาได้นะครับ เราต้องหาให้ได้ตัวซ้ำด้วยนะครับ เพื่อกลืนแล้วว่าอัพดาวนะครับผมนะครับ แบบของผมนะ เนี่ยอัพดาวไปแล้ว1ดาวนะครับ ตัวนี้นะซูซาโนโอะของผมนะครับเราอัพดาวนะครับจะได้ status เพิ่มขึ้นนะครับชิกิงามิสีแดงนะครับผมใช้ยันชิกิงามิ 1,000 ใบนะครับ ในการแลกนะ อาจจะอยู่ตรงอัญเชิญนี่นะครับ เรา refresh ไปเรื่อยๆนะ มันจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ใช้ยันชิกิงามิ 1,000 ใบนะผมในการแลกนะ ยันชิกิงามิหาได้จากไหนเนี่ยครับร้านค้าตรงนี้เลยครับผมเนี่ยครับ10 ใบต่อ100 ทองนะครับ แล้วก็หาได้จากแพ็คด่านครับ หาได้จากแพ็คเติมเงินสุดคุ้มครับผมนะครับในการหาชิกิงามิก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับชิกิงามิตัวไหนดีนะครับผมเลือกใช้ตัวไหนดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ ขอเล่นเกม Gogo Ninja อย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ